สวัสดีครับ สวัสดี FC บาสเทพบอลทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ประจำการในวันอังคารที่ 5 สิงหาคม 2568 ครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลน่าสนใจมากมายนะครับ หลายรายการเลยทีเดียวตัวผมหยิบยกมาให้วันนี้โดยเฉพาะหน้าช่องครับก็เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบคัดเลือกในรอบที่ 3 เป็นเกมแรกนะครับตัวผมหยิบยกมาให้ 3 ทีมนะครับ3ทีมมาไปแยกเน้นจัดหนักกันในค่ำคืนนี้นะครับเมื่อวานนี้ตัวผมไม่ได้ทำคลิปกับหน้าช่องครับเมื่อวานนี้หยุดพักผ่อน 1 วันแต่ในครอบครัวเทพบอลที่ตัวผมวางแนวทางไว้เมื่อวานนี้เต็มเครื่องกระเบื้องแตกจริงๆเมื่อวานนี้เต็มกระดานจริงๆครับ3ชุดโครงการครับ3ตัว VP 1 ตัว Super VP ทำงานทั้งหมดเลยก็ตามนี้เลยฟินๆจุกๆอิ่มๆจริงนะครับกับแนวทางที่ผมให้กับครอบครัวสมาชิกในเทพบอล VP ของเราครับใครที่ตามไปยินดีด้วยจริงๆครับทั้งแนวทางฟุตบอลครับแนวทางมวยเราให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับฟินๆจุกๆทั้งครอบครัวจริงๆก็ยินดีกันอีกครั้งนะครับกับคนที่ตามไปนะครับส่วนพี่น้องท่านใด FC ท่านไหนครับอยากได้มากกว่านี้นะครับมากกว่าตัวหน้าช่องนะครับและฟินจุกกันทุกวันแบบคนในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวเรานะครับตามเข้ามากันได้ในครอบครัวเทพบอล VIP ของเราครับปัดขวาทางเข้าง่ายนิดเดียวใต้รูปโปรไฟล์ผมมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเข้ามาแล้วคุณได้รับแนวทางฟุตบอลแนวทางกีฬาดีๆก่อนใครนะครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็มีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับนอกจากตัวผมแล้วนอกจากทีมงานเทพบอลแล้วเรามีครับเหล่ากูรูอินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำสายฟุตบอลสายกีฬามากมายเลยที่อยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมนะครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับถ้ามีปัญหาและเป็นสมาชิกของผมนะครับผมจัดการให้ทุกกรณีเลยนะครับวันนี้สวัสดี FC บาสเทพบอลทุกท่านด้วย FC หน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอล FC จากสปป.ลาวแล้วก็ FC ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยจัดมาให้แล้ว3ทีมนี้มีบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้นะครับมีแนวทางมีกระแสมาให้ว่าจะเลือกเชียร์ทีมไหนนะครับเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเราก็อยู่ที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นรอบคัดเลือกในรอบที่ 3 เกมแรกครับเราไปที่สวีเดนครับเอเรดาสเตเดียมครับมัลโม่ FF ครับจะเปิดบ้านตอนรับกันมาเยือนด้านของนะครับโคเปเฮเกนนะครับจากเดนมาร์กครับคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่านะครับเสมอไหนเสมอกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเจอกันไปในหนล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของโคเปเฮเกนเปิดบ้านพ่ายกับมัลโม่มา0-1ย้อนกลับไปปี 2019 นู่นเลยนะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทั้งคู่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับมัลโม่เอฟครับ5นัดหลังชนะ5เกมรวดไม่แพ้ไม่เสมอใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีนะครับส่วนโคเปเฮเกนเช่นเดียวกันครับ5เกมหลังชนะมา5เกมรวดไม่แพ้ไม่เสมอใครถือว่ามีฟอร์มที่ดีฟอร์มสูสีคู่คี่กันมากนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมทางด้านเจ้าถิ่นมาโม่ขาดเยอะพอสมควรวันนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับก็อันเดร คริสเตนเซ่นครับเอริกบอสไฮครับโยฮันดาลิน ปอนตุสเยนสัน มาตินโอสันนะครับเจนเซียนลากี้นะครับเจ็บทั้งหมดเลยนะครับมาในระบบ 4-4-2 ครับก็เหลือชุดใหญ่แกนหลักก็พวกออตโต้โลเกนเซนนะครับโอลิเวอร์เบิร์กพวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาก็น่าจะพร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามนะครับทั้งฝั่งทีมเยือนอย่าง FC โคเปนเฮเกนครับวันนี้นะครับจะไม่มีชื่อของนะครับพวกซูซูกินะครับโอลิเวอร์ฮอเยอร์ลูน่าอเล็กลูนาสันนะครับวิกเตอร์เคนสันเจ็บพอสมควรเหมือนกันก็หลายตัวเหมือนกันมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับก็วันนี้นำโดยโมฮัมเหม็ดเอลยูนูซี่นะครับแล้วก็อีเลียสอาชูรี่นะครับพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันนะครับวันนี้ผมอยากให้มองทางด้านของเจ้าบ้านอย่างมาโม FF ไปได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับได้เปรียบเสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับศักยภาพทีมตัวเล่นไม่เป็นรองฟอร์มการเล่นสูสีคู่คีกันแม้วันนี้นะครับทางด้านต่างประเทศมองว่าโคเปนเฮเกนบุกมาเหลื่อมนิดๆนะครับแต่ยังอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันคิดว่าในบ้านของมาโม น่าจะทำผลงานได้ดีนะครับในเกมแรกเจอกันคิดว่าวันนี้โคเปนเฮเกนคงมาเล่นรัดกุมและไปเก็บในแมตช์2มากกว่านะครับวันนี้นะครับถ้าหาเลือกผู้ชนะสักทีมหนึ่งผมคิดว่าเจ้าบ้านน่าจะทำได้ดีกว่าให้เลือกเชียร์ด้านของมาโม FF ไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่2นะครับยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นรอบคัดเลือกในรอบที่3เกมแรกนะครับที่สนามกลางครับมอเตอร์ลุบลินอารีนาครับเป็นด้านของเดนาโมเคียฟจากยูเครนครับจะเจอกับทางด้านของปาฟอสจากไซปรัสนะครับคิกออฟเวลา 1:00 ตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเดนาโมเคียฟได้เปรียบก่อนนะครับบังคับชนะในเวลาเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างเดนาโมเคียฟครับฟอร์มดี5นัดหลังเอาชนะแข่ง3เกมแพ้1เสมอ1ถือว่ามีฟอร์มเล่นการเล่นที่ดีเลยในตอนนี้นะครับเช่นเดียวกับปาฟอสทีมเยือนนะครับก็เอาชนะคู่แข่งได้2เกมเสมอ3เกมครับใน5เกมหลังสุดถือว่ามีฟอร์มที่ดีเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านของ เดนาโมเคียฟนะครับมีเจ็บก่อนหน้านี้อยู่2ตัวนะครับก็เป็นทางด้านของวาเลตินลุมเซตกี้นะครับแล้วก็วิตาลีบูยัตกี้นะครับที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับส่วนทางฝั่งของปาฟอสครับวันนี้ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแม้แต่ตัวเดียวพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยครับก็มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้ผมอยากให้มองทางด้านของเดนาโมเคียฟไปก่อนนะครับเกมแรกวันนี้กระแสให้เดนาโมเคียฟครับด้วยนะครับพวกเขานะครับกลุ่มกำลังมีกลุ่มกำลังที่ดีนะครับคิดว่าเหนือกว่าปอฟอสด้วยซ้ำไปนะครับและช่วงหลังก็ฟอร์มการเล่นที่ดีด้วยนะครับและก็ประสบการณ์ในเกมยุโรปดูเหนือกว่าด้านของปาฟอสครับจริงอยู่ครับช่วงหลังปาฟอสก็ยกระดับทีมมาเล่นในเกมยุโรปบ่อยครั้งหลายฤดูกาลแล้วนะครับแต่มองว่านะครับด้วยความเขี้ยวของเดโมเคียฟคิดว่าเกมแรกนี้นะครับน่าจะชนะไปก่อนปาฟอสวันนี้ยังไงก็ บุกมาเล่นรัดกุมอยู่แล้ว แต่คิดว่าน่าจะต้านเดนาโมเคียฟไม่อยู่ ฉะนั้นให้เลือกเคียงด้านของเดนาโมเคียฟไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายครับยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นรอบคัดเลือกรอบที่ 3 ในเกมแรกนะครับคู่นี้นะครับไปที่สกอตแลนด์ครับเซียปาร์คครับเป็นด้านของกลาสโกเรนเจอร์ครับจากสกอตแลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของวิตโตเรียพิลเซนนะครับจากเช็กนะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 01:45 บ้านเราความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเรนเจอร์ได้เปรียบอยู่เล็กน้อยนะครับบังคับชนะในเวลา 90 นาทีเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเสมอไม่ได้คือหูแหว่งนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ในทุกรายการครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างเรนเจอร์ครับหนักไปทางเสมอนะครับ5นัดหลังไม่แพ้ใครครับชนะ 1 เสมอ 4 ก็หนักไปทางเสมอนะครับกับคู่แข่งส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างวิตโตเรียพิลเซนครับชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 2 ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นอยู่ในระดับกลางๆนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าบ้านเรนเจอร์ครับวันนี้ไม่สามารถใช้งานทางด้านของทีโอออกาดนะครับฮัมซาอิกามาเน่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บครับแล้วก็มิกกี้มัวนะครับบาดเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ครับมาในระบบ 4-2-3-1 วันนี้นำโดยพวกเครันโดเวิร์ดนะครับเดสเซอร์นะครับชีบี้กาซาม่านะครับพวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาก็พร้อมจัดชุดใหญ่พอสมควรเช่นเดียวกันนะครับฝั่งนี้ทั้งฝั่งของวิตโตเรียพิลเซนทีมเยือนนะครับวันนี้ไม่มีตัวเล่นบาดเจ็บครับมีแต่ตัวติดโทษแบนคืออาร์เดียนเซลโควิดครับที่ติดโทษแบนโดนไล่ออกในเกมที่แล้วนะครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามชุดที่เหลือนะครับเป็นมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับวันนี้นำโดยพวกมาเตสวีด้าพวกนี้นะครับ ดูโลซิมมี่พวกนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์แล้วอยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของเจ้าบ้านอย่างกลาสโกเรนเจอร์มากกว่านะครับวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับเป็นเกม2แมตช์ครับและศักยภาพทีมตัวผู้เล่นผมคิดว่าเรนเจอร์ไม่ได้เป็นรองทางด้านของวิตโตเรียพิลเซนเลยนะครับวันนี้ได้เปรียบเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลด้วยศักยภาพทีมตัวเล่นสู้กันได้และฟอร์มการเล่นก็ถือว่านะครับคงเส้นคงวาเหมือนกันไม่ชนะใครก็จริงแต่ก็ไม่แพ้ใครง่ายๆเหมือนกันและคิดว่าวันนี้เป็นเกมแรกบอล2แมตช์ยังไงทางด้านของวิตโตเรียพิลเซนมาเล่นเกมรัดกุมอยู่แล้วยังไงเรนเจอร์ต้องบุกเข้าใส่และเปอร์เซ็นต์การได้ประตูสูงมากนะครับก็คิดว่าน่าจะเฉือนได้อย่างน้อย1ประตูเลือกเชียร์ด้านของกลาสโกเรนเจอร์นะครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับสรุป 3 ทีมครับหน้าช่องที่ตัวผมบาสเทพบอลคัดสรรมาให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันในค่ำคืนนี้ครับเลือกเชียร์ด้านของเมาโม FF นะครับเดนโมเคียฟแล้วก็ปิดท้ายด้วยกลาสโกเรนเจอร์ครับ3ทีมนี้แยกเน้นจัดหนักรับประกันผลกำไรให้นะครับสุดท้ายผมฝากกันเหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมบาสเทพบอลที่กับ FC ทุกๆท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลของฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วซั่วตัวเหลงนะครับทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนอันนี้ผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ครับจะมาไม่มามันคือผลของสกอร์ครับฟุตบอลไม่มีอะไร 100% อยู่แล้วนะครับและฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านไหน FC ท่านใดครับชื่นชอบในบทวิเคราะห์วิจารณ์ชื่นชอบในแนวทางฟุตบอลของผมบาสเทพบอลครับเปิดใจมารับได้มากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับปัดขวาทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์อ่านสักนิดและคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันคุณรับแนวทางดีๆทุกครบทุกชนิดกีฬาอย่างแน่นอนนะครับฝากกันไว้ ผลงานเรามีเห็นในทุกๆวันนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ FC บาสเทพบอลทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ